มาต่อกันที่สถานการณ์น้ำกกน้ำสายนะครับที่บอกว่าตอนนี้เจอกับสถานการณ์แม่น้ำปนเปื้อนนะครับเรื่องของสารหนูโลหะหนักครับซึ่งล่าสุดครับกรมควบคุมมลพิษก็เปิดเผยนะครับผลของการตรวจตะกอนดินแล้วก็ในพื้นที่ของแม่น้ำกกแล้วก็น้ำสาขาในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนที่ผ่านมานะครับก็พบว่าสารหนูสารตะกั่วแล้วก็โลหะหนักหลายชนิดครับมีตรวจเกินค่ามาตรฐานในหลายระดับเลยทีเดียวแม้ว่าจะยังไม่มีการยืนยันถึงผลกระทบในครั้งนี้นะครับแต่ว่าแน่นอนชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ครับหลายคนยังมีความวิตกกังวลเพราะว่าจะต้องนำน้ำในสาขาต่างๆนั้นมาใช้ในการอุปโภคบริโภคครับ คุณผู้ชมครับ นายอนุภาพชื่นพงธรรมผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7 ตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเปิดเผยนะครับว่าชาวบ้านในพื้นที่ได้รับผลกระทบจากมลพิษในแม่น้ำสายอย่างชัดเจนโดยเฉพาะผลกระทบทางอ้อมผ่านระบบชลประทานนะครับที่ใช้น้ำจากแม่น้ำสายเพื่อรดพืชผักในฤดูแล้งแม้ชุมชนจะไม่ได้อุปโภคบริโภคน้ำสายโดยตรงนะครับแต่ว่าระบบน้ำที่ส่งมาจากระยะทางกว่า 6-7 กิโลเมตรได้กลายเป็นสายน้ำที่นำพาปลาที่อาจปนเปื้อนสารพิษเข้าสู่แม่น้ำสาขานะครับและก็พื้นที่เกษตรกรรมสร้างความกังวลให้กับชาวบ้านครับ ด้านนายไกรสิทธิ์สิทธิโชดกครับประธานมหาวิทยาลัยชนเผ่าอาขาเสนอว่าควรใช้ความสัมพันธ์ของเครือข่ายกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีอยู่ในสองฝั่งของชายแดนนะครับโดยเฉพาะผู้นำท้องถิ่นที่มีอิทธิพลในพื้นที่เขตปกครองพิเศษเป็นตัวกลางเชื่อมต่อการเจรจาข้ามพรมแดนมากกว่ารอให้รัฐนั้นดำเนินการเพียงลำพังเพราะพื้นที่แบบนี้นะครับจะต้องคุยกันด้วยความสัมพันธ์และความเชื่อใจในภาษาเดียวกันนั่นเองครับ ขณะที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุวิชาญพัฒนาไพรวันหรืออาจารย์ชิครับอาจารย์ประจำสำนักวิชาศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงระบุว่าข้อเสนอดังกล่าวนั้นน่าสนใจครับแล้วก็มีศักยภาพในการคลี่คลายปัญหาเชิงสันติวิธีแต่จำเป็นที่จะต้องทำแมปปิ้งหรือการทำแผนที่สัมพันธ์ของกลุ่มชาติพันธุ์อย่างเป็นระบบ ว่ากลุ่มไหนสามารถเชื่อมต่อกับกลุ่มไหนได้บ้างและต้องเดินหน้าไปพร้อมกับกลไกอื่นๆก็คือช่องทางการทูตระหว่างประเทศและคณะกรรมการเขตแดนไทยเมียนมาหรือกลไกในระดับอาเซียนครับ ล่าสุดครับกรมควบคุมมลพิษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้เปิดเผยผลตรวจวัดตะกอนดินในแม่น้ำกกลำน้ำสาขาและแม่น้ำโขงในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน 2568 รวม 2 รอบของการตรวจนะครับ พบว่าสารหนูตะกั่วและโลหะหนักหลายชนิดมีค่าเกินระดับมาตรฐานที่ไม่ปลอดภัยต่อสัตว์หน้าดินโดยเฉพาะแม่น้ำกกครับช่วงต้นน้ำใกล้พรมแดนไทยเมียนมาและช่วงสะพานเฉลิมพระเกียรติ1ในเขตเมืองเชียงรายจุดเสี่ยงสำคัญนะครับที่พบสารหนูเกินระดับมาตรฐานและอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพหากบริโภคปลาเป็นประจำครับ ขณะเดียวกันลำน้ำสาขาได้แก่แม่น้ำฝางแม่น้ำกรแม่น้ำลาวและแม่น้ำสรวยนะครับก็พบค่านิกเกิลสารหนูและโครเมียมเกินระดับมาตรฐานในบางจุดโดยเฉพาะแม่น้ำกรนะครับเคน01นะครับที่พบโลหะหนักหลายชนิดเลยทีเดียวครับ สำหรับแม่น้ำโขงนะครับช่วงอำเภอเชียงแสนก็พบสารหนูเกินค่ามาตรฐานด้วยเช่นกันนะครับโดยสันนิษฐานว่าได้รับอิทธิพลจากแม่น้ำสายที่ปนเปื้อนและไหลบรรจบลงโขงนะครับโดยกรมควบคุมมลพิษประเมินว่าน้ำที่ไหลผ่านฝายเชียงรายมีการลดความเร็วลงทำให้ตะกอนที่ปนเปื้อนสารหนูและโลหะหนักตกตะกอนได้มากขึ้นจึงพบค่าสารหนูลดลงหลังจากผ่านฝายนะครับ แต่ว่ายังไม่มีข้อมูลแนวโน้มระยะยาวเพราะว่าเพิ่งตรวจวัด2รอบและไม่มีฐานข้อมูลเดิมอยู่ครับแต่ว่าจะเดินหน้าตรวจสอบต่อเนื่องและอยู่ระหว่างการวิเคราะห์โครงสร้างของสารหนูเพื่อวางแนวทางในการจัดการในอนาคตเพราะแม้จะไม่กระทบต่อสุขภาพในทันทีครับแต่หากสะสมจากการบริโภคซ้ำๆก็อาจก่ออันตรายในระยะยาวได้ครับ ขณะที่นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับได้สั่งการให้ปลัดกระทรวงเรียกประชุมด่วนในวันนี้เลยนะครับเพื่อติดตามสถานการณ์การเร่งรัดและแก้ปัญหาโดยเฉพาะมาตรการเฝ้าระวังในประเทศและการลดผลกระทบด้วยการสร้างระบบดักตะกอนเนื่องจากแนวทางการประสานความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อจัดการกับต้นตอปัญหาอย่างยั่งยืนเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลานั่นเองครับ